สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารอะไรถึงคุณ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเปิดดวง สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากบอกอยากสื่อสารอะไร ความสม่ำเสมอนะคะ การไม่หยุดอยู่นิ่ง การลงมือกระทำอย่างสม่ำเสมอ การสวดมนต์ การทำงาน หรือ สิ่งที่เรากำลังจดจ่อเนี่ย ให้มันสม่ำเสมอ มันจึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะ ขัดเกลาให้มันช่ำชอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะคะ ขัดเกลาให้มันช่ำชอง แล้วจะเกิดโลกใบใหม่ ฝีมือความสามารถของคุณสิ่งที่คุณสั่งสมมา จะเกิดโลกใบใหม่ที่ทำให้เกิด ความอุดมสมบูรณ์ ความ balance ความสุข ความสำเร็จ ความงอกงามอ่ะ การเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านประสบการณ์ The World ไพ่สวยมาก ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความไม่ต้องมา กลัว เหมือนเรากับสิ่งที่เราจดจ่อกับสิ่งที่เรากำลังเริ่มต้นกระทำอ่ะ พอเราทำไปบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเราจากที่เราเป็นเด็กฝึกงานอ่ะ ต่อไปอ่ะ เราสามารถเป็นเจ้าของโรงงานได้อ่ะ เปรียบเทียบให้ฟัง การกระทำของเราณปัจจุบันมันอาจจะยังดูเล็กน้อย แต่การเก็บแต้ม เก็บประสบการณ์ เหมือนท่านมาสื่อแบบ สิ่งที่เธอทำอ่ะ มันดีแล้ว ทำต่อไปนะ อย่าหยุดนะ เก็บมันไป สะสมมันไป มันเป็นเสบียง มันเป็นต้นทุนของเธอ ที่จะทำให้เธอ มีความสุขในอนาคต เป็นที่หนึ่งในอนาคต
อืมคนเล่น เดิน
เหมือน เพิ่งออกจากอะไรมา แล้วก็เพิ่งมาเริ่มเนาะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันใช่หรอ มันจะเติบโตได้จริงๆหรอ ท่านบอกว่าการตัดสินใจที่
อืม
ออกจากสิ่งเก่าแล้วมาเริ่มสิ่งเนี้ยที่คุณกำลังขมักเขม้นทำเนี่ย มันถูกต้องและดีแล้ว เชื่อมั่นและทำต่อไป เคารพการตัดสินใจตัวเอง เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ท่านคอยสนับสนุน หนุนหลังคุณอยู่ ท่านส่งเสริมมากกับสิ่งที่กำลังทำและเป็นไปตอนนี้
อืม
เหมือนเราออกมา เขาเรียกว่าอะไรอะ สร้างอาณาจักรของตัวเองอะ มันต้องเหนื่อยอยู่แล้ว มันต้องอดทนอยู่แล้ว แต่จงเชื่อมั่น นะแต่จงเชื่อมั่นยังไงคุณจะเติบโตขึ้นมากกว่านี้ ไม่มีวันที่จะ อยู่แค่นี้ เหมือนท่านสิ่งที่ท่านสื่อนะมาให้กำลังใจอ่ะมาเตือนว่าอย่าหลงทางอย่าหลุดโฟกัส นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากบอกอยากสื่อสารถึงคุณ รับคำทำนายฝากกดใจกดติดตามอยากเช็คดวงเช็คพลังงานส่วนตัวช่องทางติดต่อหน้าโปรไฟล์สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ